สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเนาะ รถเพิ่งมาใช่ไหม
เพิ่งมาถึงค่ะ
เดี๋ยวเก็บงานเนาะ
เก็บงานเก็บเครื่องเพิ่งเสร็จเหลือเก็บรายละเอียดภายนอกนิดหน่อยนะคะ
โอ้ ยังไม่สวย
ใช่ อันนี้ไม่สวยก็คือจะเอามาเปลี่ยน
ถ้าเอาไว้ใส่
แต่ว่าหมุนออกแล้ว
เดี๋ยว
แต่ว่าจะถ่ายคลิปให้ FC ดูว่าเราเปลี่ยนของใหม่ให้นี่
ใหม่นะครับเนี่ย อันนี้ไม่สวยก็ มาขี้เกียจเดินไปเก็บไม่เอาละ
เจอทีมใช่พูดแล้วไปกองไว้ข้างล่างกองไว้
ขี้เกียจ เดินไปเก็บขี้เกียจเดินไปเก็บมาเรามาใส่อันใหม่กันเลยครับผมมานี่ก็เป็นอันใหม่เนาะแล้วเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับผมตรงว่า
ใช่
มันไม่สวยนะครับ ไม่สวยเราก็ไม่ใส่ดีกว่านะ นี่ก็เป็นอันใหม่เป็นคาร์บอนนะเนี่ย สั่งมาเสียค่าส่งด้วยบอกแล้ว ให้ไปซื้อเองส่วนมากอยากให้ไปซื้อเองดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ซื้อเองไม่เสียค่าส่ง แต่ถ้าใส่
แล้วก็ของถูกด้วย สั่งในแอปอันนึงอะนะที่มันมีส่วนลดด้วยนะ มันก็จะถูกไปอีก ถ้าเราทำเอง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะถูกพี่
แต่ถ้าให้ทางร้านสั่งให้ทางร้านก็ ต้องสั่งแล้วมันก็ต้องมีค่า
มันมีค่าส่งครับใช่มีค่าส่ง
บางชิ้นใช่บางชิ้นบางอัน บางชิ้นบางอย่างที่ลูกค้าแจ้งอย่างเช่น ให้เปลี่ยนเรือนใหม่ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่
เนี่ยที่อยากได้เป็นดิจิตอลนะเราต้องให้ช่างทำให้นะคะ เพราะว่าร้านเราไม่ชำนาญ เรียกว่า
ต้องให้ได้
ก็ต้องไปจ้างช่างอีกทีหนึ่ง
ใช่ต้องจ้างช่างครับ นี่ก็ใส่กิฟต์แล้วใส่กิฟต์ก่อนคืออันนี้เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนของใหม่ให้เนาะสมมติเราก็เปลี่ยนให้แหละครับผมเราไม่
ใช่ ชิ้นใหม่เลยเบิกใหม่
เบิกใหม่นะ
เหลี่ยม
เหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกสวย
เหลี่ยม เหลี่ยมภาษาอีสานเหลี่ยมแห้งเหลี่ยมก็คืองาม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเรา
เหลี่ยมก็คือสวยงาม
เอาแค่เดินดูรถเราแป๊บนึงเดี๋ยวเราทำรูใหม่ก่อน รูไม่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นี่เขาเอ่ย
เปลี่ยนได้เลย
ตาไฟ
ถ้ามีลูกค้าชอบเปลี่ยนก็ต้องสั่งของเสียค่าส่งผมก็เลยบอกว่าในที่ลูกค้าพอเก็บงานได้อยากให้ลูกค้าเก็บเอาทำเอาเนาะ มันจะไม่ได้เสียค่าส่งเยอะนะ เก็บงานก่อนแป๊บนึงนะครับผม
นี่คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา10,900 บาทนะคะคันนี้ก็12,500ส่วนคันนี้ เดี๋ยวจะรออัปเดตอีกทีนะคะ เพราะว่ารอเก็บงานเก็บอะไร เดี๋ยวค่อยแจ้งทางหน้าโพสต์นะคะ
ใส่กิฟต์มันจะมีกิฟต์ล็อก
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิปเปลี่ยนให้ดูทุกคันนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยน
ใช่ครับผมแต่วันนี้เรา
ของ
ว่างเหรอ
ใช่
เราว่างเร็วเราก็เลยเอาทำให้ดูหน่อยนิดนึงเอานิดนึง อ๋อผมใส่ผิดที่แล้วนะอันนี้ แป๊บนึงนะคันน็อตเลย ก็เราก็จะพยายามทำคลิปทำอะไรให้ดูนะครับผมถ้า
แอดมินจับซอย
ส่วนมากก็จะพยายามทำเนาะถ้าเราว่างเนาะ
ใช่ค่ะ
พยายามทำคลิปทำอะไรให้ FC ได้ดูได้เห็นเนาะ พยายามแหละครับผมนะแต่วันไหนที่เรามีธุระส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ทำ แคบมันแคบมันแคบ
ใช่
คันให้ใหม่ทำให้ใหม
โอ้
่
ระบบไฟติดนะคะ
อันนี้สตาร์ทมือด้วยบอกหน่อยดิ
ใช่สตาร์ทมือด้วยนะคะ แล้วก็สตาร์ทมือใช้ได้นะคะนี่ ใช้ได้มีสตาร์ทมือนะคะนี่ ใช้ได้นะคะ
เปลี่ยนให้ สติกเกอร์นี่บอกสติกเกอร์
ใช่
ติดไม่ติดอะไม่โก้
โอ้ไม่ติดหรอกมันไม่สวย
ติดไปเลยครับถ้าไม่ติดแล้วมันจะดูแบบมันดู clean ไป มันต้องติดตรงนี้ใช่ดูนะ
จริงเหรอพี่ฟ้า ไหน มันต้องติดเหรอ
มันต้องติดครับอันนี้เป็นของเขาเรียกอะไร คณะใช่ไหมนี่ติดแค่นี้ก็พอเนี่ยแค่นี้มันสวยนะตอนนี้มันสวยไหมล่ะ
คาร์บอน เอาไปให้ลูกค้าติดเองเลย
มันไม่สวยถ้าใส่แล้วมันสวยนะเห็นไหมเนี่ยมันจะดูขึ้นไหม
ใส่ใต้เบาะ นี่ติดสีนั้นน่ะนั่นเหมือนคันนั้นเลย
สีนั้นมันเป็นสีขาวมันจะขึ้นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหม
ขึ้นนี่มาดูแอดมินนั่นโอ้พี่ไฟมาดูนี่
ขึ้นไหมเนี่ย
ใช่นี่เขาติดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ปกติมันต้องติดต่อกันนี่แหละใช่มันต้องติดสามมันต่อกันแบบนี้เห็นไหมเนี่ยนี่
ใช่ใช่ไป
ติดตรงไหนล่ะ
จัดเลย นี่แหละตรงนี้แหละเหมือนเขาแหละ
ฝั่งไหนล่ะฝั่งนี้ป่ะเอาฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้
เอาไม่เอาฝั่งนี้ดีกว่า เอาฝั่งไหนเนี่ย FC ดูช่วยกันหน่อยเดี๋ยวฝั่งไหนฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ ติดฝั่งนี้
นี่เร็ว เดี๋ยวมันตามจริงมันต้องติดสองอันนี้อันนี้ติดนี้ก่อนดีกว่านะ ว่ามันต้องติดมันจะต่อกัน ติดไหมเนี่ยไม่ติดก็ไม่ติด ติดไหมเนี่ย
เอาไปให้ลูกค้าติดเองโลด
ไม่ถ้าไม่ใส่มันดูคลีนไปดูสิเห็นไหมนะ
เฮ้ยสวย
เอาสวยก็สวยนะ
สวย
ถ้าติดเอานะ
เอาใส่ใต้เบาะให้ลูกค้าไปติดเองเพราะว่าเป็นของใหม่อันนี้ที่ถุง
เอาถุงมันอยู่ไหนซองไง ซองเมื่อกี้ซองเล็กๆแหม
ดูให้ดูของแต่งคร่าวๆนะคะคันนี้ เนี่ยดูเครื่องค่ะดูเครื่อง ชุดสีก็จะมีรอยตามการใช้งานนะคะ เนี่ย
นี่ครับผมอันนี้ก็พามาดูนะสวยนะเห็นไหม
สวย
เปลี่ยนใหม่ให้เลย นี่ เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผมนี่
ดูใต้เบาะหน่อยค่ะ
ผมใต้บอก
โอ้ มีอันนี้ถือว่าเลิศ
ที่ขอบนะผมสติ๊กเกอร์อยู่นี่นะผมนะใส่ไปให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้นะผมนะนี่เนาะไว้เร็วๆฝากกดไลค์กด
ครอบ
subscribe พวกเราด้วยเนาะคลิปหน้าคลิปอะไรจะพาทำอะไรดูอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย